สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna คลิปที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะ วันนี้ตัวทีม Layer หนึ่งนะ ซึ่งเป็นทีมที่บรรดา node ต่างๆเนี่ยนะให้การสนับสนุนนะ ก็ได้เสนอข้อเสนอในการทำงาน คิว สี่ มันน่าแปลกเหมือนกันนะ คิว สี่ เนี่ยจะเริ่มต้นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาหกหก แหมอะไรก็ สิบเจ็ด ตุลาหกหก นะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อการสนับสนุนการทำงานตรงนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นผลดีนะ แต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่าย หมายความว่า Luna นะฮะที่อยู่ใน pool เนี่ยก็อาจจะออกมาขายนะพอออกมาขายเนี่ยราคาอาจจะร่วงก็ได้ ฉะนั้นการขึ้นครั้งนี้เนี่ยอาจจะขึ้นแล้วลงมานะฮะลงมาก็ต้องระมัดระวังนะเอ่อวันนี้เองเนี่ยตัว Bitcoin เองก็เขียวนะขึ้นไป สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะรับ ต้อนรับนะว่ามีข่าวว่าเฟดเนี่ยจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะอันนี้ก็ต้องดูกันไปว่าจะจริงหรือหลอกนะดูให้มันสิสิ้นสุดสัปดาห์นี้ อันนี้ก็เป็นข่าวนะเกาๆในช่วงนี้ก็มีเหรียญบางเหรียญเช่น เอ็ก อี ซี ก็ราคาพุ่งนะก็พุ่งไปนะจริงๆเป้าหมายก็คือยังเป้าหมายเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะวันนี้เองเนี่ยตัว เล็กนะฮะเล็ก วาย แซด เนี่ยซึ่งเป็นผู้สนับสนุน Terraport DeFi เนี่ยก็ได้มีการทวิตข้อความขึ้นมาจริงๆเนี่ยตอนนี้ทุกคนรออย่างเดียวรอว่าจะ swap นะไอ้ Terraport นะเหรียญ Terraport เนี่ยมาเป็น Luna นะได้หรือยังเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำไรทิปผมก็กำไรทิปฮะเพราะอะไรเพราะว่า เออผมเนี่ยโอคือผมเนี่ยใช้เทคนิคนะฮะในการถอนครั้งก่อนเนี่ยผมใช้ไอ้ตัว station ของกลุ่มกบฏนะแล้วก็ถอนไอ้ reward ออกมาได้แต่ตอนนี้มันถอนไม่ได้แล้วนะผมถอน reward ออกมาผมก็เลยกำไรทิปนะสองร้อยเก้าสิบสองเอ่อ Terra เนี่ยจริงๆผมมีอยู่ประมาณเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยกำไรทิปอยู่นะถ้าเกิดมันถอนออกมาขายได้จริงๆผมก็กำไรนะฮะเป็นแสนเหมือนกันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ลงทุน สามพัน ได้มาเป็นแสนมันก็สุดๆแล้วนะแต่ปัญหาคือมันถอนออกมาแล้ว แล้วถ้าเกิดเขาปล่อยให้ swap เนี่ยราคามันจะเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องลุ้นกันไปหลังจากนี้นะ อีกอันนึงก็เป็นความกาวนะเป็นอันนี้ต้อง อ่าขอบคุณเจ้าของเขาด้วยนะฮะ คืองี้เขาก็บอกว่ามันก็เป็น pattern นะเออถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ได้ขายช่วงนี้เนี่ยมันก็เหมือน Luna ละฮะ Luna มันก็ทรงแบบเดียวกันเนี่ยนะหลังจากนั้นมาราคามันก็แทบจะกลับลงมาที่เส้นฐานในครั้งก่อนที่มันจะขึ้นเขาก็พยากรณ์ว่าโอกาสที่มันจะขึ้นไปอีกรอบเนี่ยมันก็สูงเหมือนกันนะสำหรับตัว Doge นะอ่า เอด้านะก็มีแนวโน้มเป็นในลักษณะเป็น pattern เหมือนกันนะซึ่งมันเป็นหนึ่ง wave หนึ่งใหญ่นะ wave หนึ่งใหญ่ Luna มันก็ wave หนึ่งใหญ่นะ wave หนึ่งใหญ่ปัญหาก็คือเดี๋ยวมันทำ wave สองแล้ว wave สามเนี่ยมันจะไปลักษณะไหนคุณก็ต้องดูหลังจากนี้ อีกอันนึงมีคนถามหาคำสั่งกรมสรรพากรนะผมก็ลงคำสั่งที่มันมีลายเซ็นมีรูปคงรูปคุดไว้ให้อะนะฮะอันนี้ก็เป็นคำสั่งนะเอ่อลงวันที่สิบห้ากันยายนปีหกหกนะฮะอันนี้มีคนถามหานะผมก็เอามาให้ ท้ายนะท้ายคลิปที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะส่วน pattern หลังจากนี้ Bitcoin นะก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นจริงๆขึ้นเนี่ยมันขึ้นมันก็ต้องรอ สิบเจ็ด ตุลาหกหก ส่วน ซี เค เมื่อวานนี้ผมชอบคำพูดอยู่อันหนึ่งของคุณ ซี เค นะฮะเขาก็พูดในคลิปนะซึ่งเป็นการพูดว่าถ้าเกิดเอาเงิน สองหมื่น บาทเนี่ยไปปั่นนะจะได้เงิน เอ่อร้อยล้านเป็นไปได้หรือไม่มันเป็นไปไม่ได้นะแต่การที่ถือเหรียญยาวๆเนี่ยการถือทรัพย์สินแบบยาวๆเนี่ยนะ เพื่ออะไรฮะเพื่อรอสามวันที่มันขึ้นมันก็เหมือนลูน่าฮะคุณจะรู้ไหมว่าลูน่ามันขึ้นในช่วงกันยาปีที่แล้วสองสตางค์ ถ้าคนถือยาวเนี่ยคุณก็จะไม่พลาดโอกาสนั้นแต่คนที่ถือสั้นเนี่ยแล้วไม่มีความอดทนเนี่ยมันก็เหมือนคุณจะพลาดโอกาสสามวันที่มันขึ้น นะเหมือนกันฮะหลักการเดียวกันก็คือเราถืออยู่เนี่ยทนถืออยู่เนี่ยเพื่อรอสามวันที่มันขึ้นไงนะฮะไอ้สามวันที่มันขึ้นเนี่ยแหละมันเป็นตัวสำคัญเพราะมันไม่มีใครรู้นะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในบล็อกของเราก็คือบล็อกนะฮะเอ่อสิบเก้าเมษายนถึงสามสิบเมษายนปีหน้านะคือดาวพฤหัสโคจรอยู่ในราศีเมษนะซึ่งหลายคนก็บอกอาจารย์ช่วยเอาดวงของลูน่าดวงของชิบะดวงของเหรียญเอามาดูอีกสักรอบดีไหมผมก็กะว่าจะลงคลิปนี้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะต้องแจ้งไว้ก่อนนะวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมจะไปเลี้ยงงานเกษียณมันก็จะเป็นคลิปที่ผมทำไว้ล่วงหน้านะไม่ต้องถามหานะผมก็จะเป็นคลิปการทำนายซึ่งก็จะเป็นคลิปตามเลขนะแต่เป็นคลิปที่ลงไว้ล่วงหน้าแล้วนะก็ฝากไว้เดี๋ยวจะมีใครมาทวงถามว่าอาจารย์ไม่ลงคลิปเหรอปล่อยให้ผมไปงานเกษียณบ้างเถอะฮะนะสักวันหนึ่งแต่จริงๆผมก็จะลงคลิปอของวันที่ยี่สิบเอ็ดให้นะอันนี้ก็เป็น Bitcoin ซึ่งเป็น pattern นะ อ่าก็บอกว่า เอ่อจะมีทรงในลักษณะนี้จริงๆมันทะลุไปแล้วฮะมันขึ้นไป สองหมื่นเจ็ดพัน เมื่อกี้นี้แล้วนะก็ไม่ต้องไปว่าอะไรมัน อีกอันหนึ่งก็เป็นเขาบอกว่าสรุปไทม์ไลน์มหากาพย์การต่อสู้คดี Binance ยู เอส กับ เซก จริงๆแล้วเนี่ย เซก เองเนี่ยก็เหมือน อ่าทำตามสั่งนะเขาเรียกว่าทำตามสั่ง เพราะว่ากฎระเบียบเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะเนี่ยมันเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้บรรดา Exchange ต่างๆซึ่งไม่ได้สัญชาติ ยู เอส โดยตรงเนี่ยเฉพาะโดย Binance นะตัว Binance เนี่ย เขาก็จริงๆเขาก็มีของ Global อ่ะที่เราใช้กันอยู่นะฮะส่วน Binance ยู เอส ก็เป็นอีกอันนึงที่ไปเปิดบริษัทอยู่ในสหรัฐอเมริกา ก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะก็ถูกโจมตีบ้างอะไรบ้างก็มีการเปลี่ยน ซี อี โอ หลายคนก็ฝัดกันสนุกสนานเลยนะจริงๆข่าวฝัดมันก็มาจากคนที่อยู่ในเว็บตรงกันข้ามแหละ อ้าวคุณทำธุรกิจนี้มันก็ต้องฝัดกันบ้างนะเพื่อดึงดูดลูกค้าให้มาอยู่ในฐานของตัวเองในเมื่อ Binance เป็น อ่าเป็น Exchange ที่ติดอันดับหนึ่งนะใช่ไหมฮะแล้วก็ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็เจ๊งไปแล้วนะจะกลับมาได้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นแล้วเนี่ย Binance เองก็กลายเป็นอันดับหนึ่ง ตัว Exchange อื่นเนี่ยก็ต้อง FUD เป็นธรรมดา อันนี้ก็เป็นข่าว FUD การปลดพนักงานมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ เพราะว่าเศรษฐกิจนะในสหรัฐอเมริกามันไม่ค่อยดีใช่ไหม อีกอันนึงก็เป็นไทม์ไลน์นะที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ Bitcoin ทำ halving นะโซนซื้อนี่คือโซนซื้ออันนี้คือโซนขาย ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในห้วงเนี่ยเวลาที่มันเป็นไทม์ไลน์เดียวกันนะครับวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยจะเข้าอาณาเขตของการทำ all time high ใหม่ นะอันนี้ก็เป็นโซนต่างๆนะซึ่ง มีคนเอาโซนตรงนี้เนี่ยไปกาวกันเยอะ ซึ่งมันก็อยู่ในโซนที่เราบอกแหละฮะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นการขึ้นแล้วมันก็เขาเรียกว่า อ่าฟัดหนึ่งต่อหนึ่งอย่างที่เราเห็นนะฮะราคาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ก็ตามไทม์ไลน์ที่ผมให้เอาไว้นะฉะนั้นส่วน หลังจากนี้เนี่ยหลัง สิบเจ็ด ตุลาหกหก ไปจนถึงนะฮะสามสิบ เมษายน หกเจ็ด ช่วงดาวพฤหัสเนี่ยมันก็จะไต่ขึ้นไป แต่มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นด้วยปัจจัยก็คือตัว BlackRock วันนี้เองก็มีข่าวลือว่า BlackRock ซื้อ Bitcoin ไป หนึ่งหมื่นสองพัน Bitcoin นะฮะ อันนี้เป็นข่าวลือนะ ยังไม่มีการยืนยันว่าซื้อจริงหรือไม่ ก็มีการลงเป็นข่าวลือเอาไว้ทำให้บิตคอยน์เขียว บางคนก็บอกว่าเขียว เพราะว่ามีข่าวว่าจะไม่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะ จะคงไว้ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนครม.เองก็ไฟเขียวตั้งนะฮะ เอ่อ เลขากรต.ใหม่ อันนี้ก็ต้องดูกันไปนะว่าจะเป็นมุมบวกกับคริปโตหรือไม่นะเออถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีทัศนคติมุมบวกกับคริปโตก็ไม่แน่นะเอออันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะครม.ทุบค่าไฟลงเหลือ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยนะเอ่อจะเป็นรอบบินเดือนกันยาถึงธันวานี้นะก็อยู่ในช่วง สาม เดือนที่เราจะต้องประคับประคองตัวเองให้ให้ให้ไปผ่านไปได้นะอย่างที่ผมบอก ก็มีการคาดการณ์นะฮะว่าตัวเฟดเองเนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ระดับนี้นะ อันนี้ก็เป็นการทำนายนะ คาดการณ์ว่าจะมีการขึ้นคงอัตราดอกเบี้ยคือไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ถ้าจะขึ้นก็ขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มีคนพูดถึงว่ามันไม่มันไม่ขึ้นนะ อีกอันนึงก็เป็นกราฟ pattern ที่เขาเปรียบเทียบระหว่างทองคำกับบิตคอยน์นะ ซึ่งทรงเหมือนกันไหมหลังจากนี้มาเนี่ยจะเป็น pattern แบบเดียวกันไหมที่จะขึ้นไปในลักษณะแบบทองคำนะ อันนี้ก็เป็นกราฟ pattern นะอีกอันนึงก็เป็นกราฟ pattern เหมือนกันฮะ ซึ่งมีการพยากรณ์ว่าหลังจากนี้จะเป็นขาขึ้นนะ จะขึ้นไปลักษณะไหนก็ดูกันไปอีกทีหนึ่ง อันนี้เรามาดูนะ จริงๆอ่ะผมชอบอันนี้ เพราะอะไรฮะ เพราะว่า มันเป็นวิดีโอที่เอ่อ พูดถึง Bitcoin นะ ถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นความเป็น pattern ของมันเห็นไหม พอมันทำกราฟใหญ่แล้วมันก็ทำกราฟเล็กนะ จากไอ้กราฟใหญ่ๆที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยพอผ่านนานวันไปเนี่ยราคามันก็ลงมาคล้ายๆลูน่าไหมเนี่ยทรงลูน่าเลยนะเนี่ยเนี่ยทรงลูน่าเลย พอหลังจากนั้นมาไอ้กราฟที่คุณเห็นมันใหญ่เนี่ยนะมันจะกลายเป็นกราฟเล็กในอนาคตทันทีเลยนะเนี่ยคุณดูนะ เนี่ยเห็นไหม ไอไอไอสองสตางค์ของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นกระจิ๋วหลิวตรงนี้เลยนะ แล้วจากนั้นมามันก็เป็นกราฟใหญ่ กราฟเล็กเนี่ยมันกลายเป็นกราฟ จุดเล็กๆไปเลยนะ หลังจากนั้นมาไอ้กราฟตรงนี้เนี่ยนะฮะมันก็จะกลายเป็นกราฟอะไรฮะกราฟเล็กเหมือนกัน เราคอยดูนะ หลังจากนี้มาไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นกราฟเล็ก นี่นี่คือ pattern ของ Bitcoin ฮะซึ่งทำไมเราต้องเอามาเปรียบเทียบเพราะอะไรมันคือ มันเกิดมานานไงมันเลยทำให้มีตัวเปรียบเทียบนะผมก็ชอบนะวิดีโอนี้เป็นการพูดถึงวิวัฒนาการของเหรียญถ้าเราดูให้ดีเนี่ยนะฮะ ตัว Bitcoin เองเนี่ยมันก็เคยขึ้นถึงจุดสูงสุดนะฮะแล้วมันก็กลับลงมาในราคาที่มันก่อนขึ้นเหมือนลูน่าเลยฮะเนี่ยถ้าคุณดูนะเห็นไหมราคามันลงมาแทบจะฐานของลูน่าเลยนะเนี่ยทรงเดียวกับลูน่าเดะเลยเห็นไหม นะฮะหลังจากนั้นมันก็ลากยาวมาลากไปลากมามันก็ค่อยๆขึ้นหลังจากนั้นมันไปเลยฮะมันก็ขึ้นยาวเลย นะนี่คือทรงของมันก็ขอให้ราคาหนึ่งบาทเป็นทรงในลักษณะเป็น pattern แบบนี้นะอันนี้ก็เป็นอดีตของ Bitcoin นะฮะดูกันเก่าๆไป นะ วันนี้นะก็อย่างที่บอกนะฮะว่าตัวทีม layer หนึ่งนะได้มีการเสนอเอ่อข้อเสนอข้อเสนอตรงนี้เนี่ยมันที่มันฮาฮาคืออะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามันจะมีผลบังคับวันที่สิบเจ็ดตุลาปีนี้นะพร้อมกับราหูย้ายพอดีก็มีการพูดถึงว่าเอ๊ะจะเป็นช่วง เนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยจะเริ่มสิบเจ็ดตุลาหกหกไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดมกรานะของปีหน้าเขาก็จะทำงานตามนี้เลยนะอันนี้เป็นงานที่เขาจะทำหลังจากนี้ซึ่งแหมราหูย้ายก็งานตรงนี้ออกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ก็เป็นช่วงที่โดออกจากคุกพอดี นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่แน่นะตัวพ่ออาจจะกลับมาก็ได้นะฮะคนที่เป็น ซี อี โอ จำเป็นเนี่ยก็อาจจะหายไปนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่กำลังจะมีการเสนอเพื่อทำงานต่อนะทำงานต่อไปนะอีกอันนึงก็เป็นข่าวลืออย่างที่บอกนะฮะว่า BlackRock ได้ซื้อนะอันนี้ถือว่าเป็นข่าวลือนะยังไม่มีการยืนยันนะนะฮะว่าได้ซื้อ Bitcoin ทำให้ราคาขึ้นมาก็มีคนบอกว่าขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่สองลักษณะด้วยกันลักษณะหนึ่งก็คือเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย อีกอันหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะข่าวลือแล้วก็เอามาผสมผสานกันนะฮะเป็นอุปทานนะก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตสำหรับวันนี้สวัสดีครับ